ส้วมส้วมผมอยู่ไหนส้วมส้วมผมอยู่ไหน
พี่เอาเอาส้วมไปให้มันพี่พี่พามันไปไปโฮมโปรพี่พาไปโฮมโปรพี่ช่วยด้วย
เอ้ย เอ้ยส้วม ส้วมผมอยู่ไหนพี่
มีคนที่จะตีกันคนจะส้วมมีคนก็ฟังโซฟา
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วมันพาไปโฮมโปรด่วนเลยเอาละครับวันนี้อยู่กับ Human Fall Flat อีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้เรานั้นจะมาแข่งขันในเวิร์กช็อปที่มีชื่อว่า Race Off นะครับเดี๋ยวสามคนแรกที่จะได้แข่งนะครับก็จะมีผมแบ็คและก็พี่ตังนะครับคนที่เข้าเส้นชัยได้คนแรกนะครับจะได้ไปสามคะแนนคนที่สองนับสองคะแนนและคนสุดท้ายหนึ่งคะแนนนะครับเอาล่ะไปกันเลยดีกว่าพวกเราพี่ตังนะครับก็จะเป็นคนใส่ชุดนักฟุตบอลคนนี้นะแบ็คก็จะเป็นอ่า มึงเป็นใคร
พี่เอา
มึงเป็นใคร
พี่แย่หัวไปดิพี่ไอเอาหัวไปดิ
มึงเป็นใครมาดูกันว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อนคนแรกนะครับสาม สองหนึ่งเริ่มได้ไป
ไปแล้วว่า
พี่ตังเริ่มแล้วพี่
แบ็คเบอร์หนึ่งผมเบอร์สองแล้วพี่ตังเบอร์สามนะครับมาดูใครจะถึงก่อนนะ
เออ
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วเออเออเออยังไงยังไง เออไม่เอามามันจะผ่านหรือเปล่ามันจะต้องพังประตูหรือเปล่าน้อง
อ๋อต้องเอามาด้วยเหรอ หยิบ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 
ไปดิแบ็คไม่ต้องรอแล้วไปเลยไปเลย
เอาล่ะตอนนี้โอ้ยจมน้ำนานเกินไปโอ้โห
ไปดิแบ็ค
เอามาเอามา
เออ
น้อง
เอามา
จมน้ำนานเกินไป
เอามาพี่เอามาเอามาใช้ด้วยกันหนีใช้ด้วยกัน
เฮ้ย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 โกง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 
ใช้ด้วยกันมันไม่ได้ <laughs>
ของไอ้แบ็คมันติดนี่หว่า
ผมยอมให้ของผมมาเลยเนี่ย
ว้ากูล่วง
อุ้ยมันจะเอามาได้เหรอ
มันอยู่ในน้ำอ่ะ
เออ
เอาไง
เออจมน้ำนานก็ไม่ได้หรือว่ามันให้เอาอันนี้วะอันนี้อันนี้เอาไปได้ปะวะ ไม่ได้นี่เฮ้ยเอาเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่พูดไม่พูดแล้วกันไม่พูดแล้วกัน
เออกองกองกองกูไปแน่ๆแล้วไอ้พี่พี่พี่ใจเย็นๆ
ไม่พูดแล้วกันไม่พูดแล้วกัน
เอาอย่าปิดดิพี่
ห้ามห้ามไต่ขอบนะครับห้ามไต่ขอบนะครับไปไปอย่างนี้นะครับเฮ้ยพี่ตังพี่ตังไปเอาของตัวเองมาให้มาให้มาให้ไม่ให้ไม่ให้เฮ้ยพี่ พี่ไปลู่ตัวเองเดี๋ยวนี้
เอามาแล้วมันอยู่ใต้น้ำอ่ะ
ไอ้แบ๊กไอ้แบ๊กไอ้แบ๊
ไม่ยอมผมไม่ยอม
ก กูต้องได้ใช้มันเป็นของกู
ผมไม่ยอมอยู่แล้วผมไม่ยอมผมไม่ยอมผมไม่ยอมไง
เอาแล้วของมึงล่วงเหรอแบ๊กไอ้ก้อนเนี้ย
ไม่ร่วงแล้วไม่ได้เอามาด้วย
เอ้ย แม่งเอ้ยเออว่ามันต้องปีนข้ามนี่ว่าไม่ต้องพัง
<laughs>
จริง
เฮ้ยไวเลยนะเฮ้ยไวเลยนะเฮ้ยมันต้องปีนมันต้องปีน
เฮ้ยวิชามารปีนดูดิโคตรเทพอ่ะ
เฮ้ยแบ็ค
วินมันจะได้แล้ววิน
คุยอัตราการไต่ของพี่ก็เร็วเหมือนกันนะพี่
แต่แบ็คได้แล้วไงตอนเนี้ยแบ็ค
เฮ้ยมันขึ้นไปแล้ววิน
ไปแล้วพี่
เฮ้ยมันมัน save มัน save มัน save เฮ้ยเฮ้ยผมล่วงว่ะผมล่วงว่ะโอ้ยผมล่วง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 จริงผมล่วงจริง
พี่
ไปไปไปกูจะโชว์ไปเพื่อนมันจะเกียดไปเพื่อน
ผมล่วงจริง
สบายจังเลยคนที่เหลือ
เฮ้ย เอาว่าผ่าน
พี่ แล้วพี่ทำไม
ใคร save กูไปไอ้แบ๊กมึงเข้าลูกให้ถูกแล้วกันนะน้องเอาล่ะตอนนี้ผมผ่านมาได้โอ้โหกว่าจะข้ามมาได้นะครับ
พี่ตังล่วงพี่ตังล่วงพี่พี่ล่วง
โคตรยากนะครับต่อไปนะครับ
กูตอแหลเลยพี่กู ปาก
แขนละ
พี่
แห้ง
แขนล้าเลยแขนล้า
ตังพี่ ล่วงไปเลยพี่ล่วงไปเลยไอวินไปแล้วพี่
คู่คู่แข่งคู่แข่งมาอย่างนี้แขนล้าเลยกระโดดไปเกาะเอ้ย
อ๋อ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ
เฮ้ยพี่ตังมาแล้วพี่ตังมาแล้วโอ้โหพี่ตังก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะปีนมาได้ใช่ไหมพี่
โอ
วิ
้
ด
โอ้
ปึ๊บ
เฮ้ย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 มันยากอยู่นะ
ปึ๊บ
อ้าวโอ้ย กูเพิ่งตั้งตัวได้
โอ ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยแบ็คแบ็คแบ็คเอาว่ะแบ็คเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยแบ็คแบ็คแบ็คเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ
พี่มัน save
พี่วินรอล่วงอยู่แบ็คสู้ๆ
มัน save เราตกเลยมัน save เราตกเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
วินรอล่วงอยู่
เฮ้
แข่งหนึ่งเดียวก็ได้มั้งอย่างเงี้ย
ยพี่พี่พี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยแบ็คมันเข้าแบ็คมันเข้าจริงแบ็คมันเข้าจริง
เอ้ยแบงค์โหดจังวะน้อง
ฮ่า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 
นี่มันตัวตึง
เฮ้ยแต่มันต้องปีนเสาพี่ต่อไปมันต้องปีนเสาพี่เราเราเราต้องมีสมาธิ
มันเทพล็อบบี้
สบายเสานี่
โอ้โห
easy เลย
ตก ไปพี่ไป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  เฮ้ยมันปีนเรื่อยๆเลยพี่
ว้า
อ้า
เกาะน้องเกาะสวย
อายุน้อยเห็นเลยมันต้องเจอกับอะไรแบบนี้
เฮ้ยแบ็ค อ้า อ้า อ้าอย่าไกวอย่าไกวขอร้องอย่าไกว อ้า
เอื้อ
โคตรเซียน
เฮ้ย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 เอาว่ะว่ะอ่า
เฮ้ยแล้วทำไมกูขึ้นไม่ได้
แบ็คกูมาแล้วมึงดูข้างหลังมึงกดดันไปเหอะมึงกดดันแล้วทีนี้มึงกดดันอ้าอ้าไอ้ไอ้
กดดันมาพี่ผม
ไอ้ กูจะผ่านอยู่แล้ว
พี่ผม ผมโคตรกดดันเลยพี่ผมโคตรกดดันเลย
เอียอีกสองอันเองเฮ้ยพี่พี่พี่ตังอันแรกก็เดินเดินเปล่าๆเลยพี่เดินเปล่าๆเลยเออเดินเปล่าๆเลย ว้าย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  อ้า
มันเป็น
เออพี่
เรียบร้อย finish
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบ็คไปแล้วเฮ้ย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 
finish finish เรียบร้อย
โอ้ ย
เฮ้ยเชือกเชือก
คนที่ชนะฝั่งนี้
อ่าเทคนิคคือพี่เกาะข้างล่างเลยพี่เหมือนทาซานอะ
โอ้พี่ไม่ใช้อย่างนั้นหรอกเนาะพวกลิงพวกคางเขาใช้เนาะอย่างนั้นเนาะ
ไปเถอะเนาะ
ไปดูจะมีลิงข้างเพิ่ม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 นะไปดูนะจะ
ไปเถอะ
ว้าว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 
มีลิงข้างเพิ่ม
ไอ้ นี่ไงนี่ไงพี่ทาซามาละพี่ทาซาแล้วน้อง
เออ จับมือเดียวพี่จับมือเดียวพี่อีกอีกมือเขาจับอีกฝั่งนึงอีกข้างหน้า
เออตุ้ยเอ้ยอาจารย์ตะกูตะกักไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
มันสอนโรงเรียนอื่นด้วยเหรอวะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงน้องเป็นไงน้อง เป็นไง ไอ้สุดท้ายกูมาทรงไม่ดีเลยตอนแรกคือมันมันจับมามั่วเกินอ่ะเราชิงที่สองกันอยู่กับพี่ตังครับตอนนี้
ยาติบันนา
มาดูระหว่างผมกับพี่ตังครับใครจะได้ที่สองนะครับ
นี่นี่พี่ตังทำตามผมไปไงไปถึงนู่นแล้วเห็นนะ
เอออิ๊วใช่แล้วน้อง
เอ้ยจริงเหรอพี่
จริงเหรอพี่
ดูผมดูผมดูผมคุณดูผมคุณดูผม
ดูอะไรวะน่ะ
พี่วินแหกทฤษฎีไงพี่แบ๊ก
เป็นไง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 ผมจับสองอันเลยผมจับสองอันเลยเป็นไงผมไม่ได้มันของแท้มาดูเหอะมาดูเหอะเฮ้ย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 
อุ้ย สองอันน่ะ
ไปแล้วจ้า
ขอโทษทีวินมาแล้ว อะไรอะไรคุณจะมาเยาะเย้ยอะไรผมเฮ้ยอย่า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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอ๊ะถ้าตกคู่นี่ฮาเลยนะ
พี่ใจเย็นๆนะ พี่ชายใจเย็นนะพี่ชาย
ตกคู่นี่ฮาเลยนะพี่
ไปเถอะว่ะไปเถอะว่ะ
พี่วินขอพี่วินได้พี่ขอพี่วินได้พี่ขอพี่วินได้
อย่า
ไปสองไว้อย่างเราต้องไปสองไว้ตังเดี๋ยวเราต้องไปสองไว้
อย่า
เอาเอาเออ
ไปคนเดียวไว้เออสวยเพื่อน
ไปพี่ อย่าพี่พี่
ไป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 
ไอ้ไอ้ชิบหายแล้ว
ไปไปพี่เออนั่นแหละขึ้นไปเลยพี่ขึ้นไปเลยเออ
กูไม่ยอมไอ้ไอ้ เกินปุยมุย
อ้า
กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูให้แขนรอเลยเฮ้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 ย
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ย
รีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่า
เอาละเวียงเวียงเวียงปุ๊บโอ้ย พี่เอ
พี่ตังจะถึงนู่นแล้ว
พี่ตัง
เอ้ยแล้ว
โอ้โหล่วงเอาละครับถือว่าแบ็คเข้านะครับคนแรกนะครับส่วนพี่ตังเข้าคนที่สองนะครับผมไปไม่ถึงจริงเพราะว่ามีทัวร์เหยียบหัวผมขึ้นไปอยู่ตัวนึงอ่ะถือว่ารอบนี้นะแบ็คได้ไปสามคะแนนพี่ตังได้ไปสองคะแนนและผมได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับไปดูรอบต่อไปครับเอาละครับรอบนี้นะก็จะเป็นซายุพี่ไอแล้วก็พี่ย่านะครับซายุหมายเลขสามพี่ไอหมายเลขหนึ่งและพี่ย่าหมายเลขสองนะครับถ้าพร้อมแล้วสาม สองหนึ่งไปเอาพี่ย่าออกก่อน
มีคนขี้โกง
พวกขี้โกงว่ะ
มีโกง
โอเคยังไงครับตอนนี้ไปแล้วครับผมเหมือนจะนำๆอยู่เป็นพี่ย่าแต่ว่าจะสามารถปีนไปได้ทันหรือไม่แค่นั้นเองสายุเอาตัวช่วยไปด้วยนะครับแต่พี่ย่าไม่เอาตัวช่วยไปนะเอาแค่ถังขยะไปนะ
เฮ้ยมีผีมีผีอยู่ในน้ำ
เฮ้ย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 
ฮ่า
เฮ้ย
ฮ่า
เฮ้ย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 มันดึงมันดึงคนลงน้ำ
ฮ่า ฮ่า
เอาล่ะตอนนี้สายุนั้นได้ทำลูกบาศก์จมไปแล้วครับไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ
หนูเอามาแล้วพี่
เอาละยังไงครับตอนนี้จะใช้ลูกบาศก์ปีนขึ้นไปก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเอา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 พี่พี่พี่ไอพี่ไอ เจ้าเขาไปหาเขาละสายุกับพี่ย่าตอนนี้กำลังปีนครับ
สายุสู้เขาสายุสู้เขา
ยากอ่ะพี่ยากมาก
สายุสู้เขาสายุสู้เขา
เฮ้ย พี่ย่าไปขึ้นแล้วพี่ย่าขึ้นไปแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งแล้ว
ไม่ยากเกินไปหรอกสายโย
เฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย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 
ครึ่งกำแพงแล้วครับจังหวะนี้ต้องเวียงครับต้องใช้แรงเหวี่ยงเพื่อที่จะขึ้นไปเฮ้ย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 เกิดอะไรครับมีมีเต่ามาแทะขาครับตอนนี้
เฮ้ ยอะไรแปลกๆนะพี่แปลกๆว่ะแปลกๆว่ะ
เสียงนี้จะมีมาครับโอ้โหไม่ได้เรียกออกมาจากบอลนะครับมาเองครับคนนี้เอาล่ะตอนนี้ทุกคนห้อยอยู่บนกำแพงครับติดอยู่บนกำแพงทั้งสามคนแล้วครับตอนนี้คืออยู่ว่าใครจะไปถึงก่อนเท่านั้นเองนะเหวี่ยงแรงยิ่งสูงเอ้ย เอ้ยสายุจับจังหวะได้แล้วยังไง
โอ้ยยากอ่ะพี
เอ้ย่แต่เรามาได้สองอันแล้ว
ใช่สายุเก่งมาก
สายุเก่งมากเก่งมากแต่ซีสามแต่พี่ล็อกที่สามให้ละ
ขอบคุณครับพี่พี่
ใช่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 
ยังไม่มีใครข้ามไปได้ครับแต่คนที่ไปได้ไกลที่สุด
ย่าผมคิดถึงพี่จังเลย
เฮ้ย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 
โอ้โหมิสเตอร์บี
พี่ ผมคิดถึงพี่
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ย่าใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ยาพี่ยาจะจะเล็งใหม่ใช่ไหมอ่ะพี่ยาเล็งใหม่โอเคอะไรไม่มีใครผ่านขึ้นไปครับยังไม่มีใครผ่านขึ้นไป
เฮ้ยพี่ช่วยกันได้นะ
ปึ๊บ
เฮ้ยไอเต่าไอเต่าไม่เจอนานทำไมล่วงลงมาถึงกันนี่วะตอนแรกไม่อยู่ตรงนี้นี่หว่า
พี่ช่วยกันได้นะ
มันยาก
เฮ้ยสายุมีสงสุดแล้วพี่ตอนนี้สายุมีสง
สภาพ
โอ้ยสายุล่วงดึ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 งทิ้งน้ำดึงดึงของพี่ยาทิ้งน้ำสายุดึงของพี่ยาทิ้งน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
ทิ้งน้ำไปทิ้งน้ำไปทิ้งน้ำ
เออไปไหนอ่ะ
ขอยืม
ขอขอขอเยอะ
เฮ้ยช่วยช่วยกันได้นะช่วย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 กันได้นะ
ก็เนี่ย หนูทำเป็นบันไดไงทำเป็นบันไดไงพี่มัน
เออขอเป็นบันไดได้ปะ
เออ
จะได้สูง
ล่ะเออ
อายุคิด
ขึ้น
กันไว้ไงกันไว้ค่อย
ดีมากอายุเอาของพี่อันหนึ่ง
เออเออเออ
ค่อยแบ่งแบ่งกันใช้ไงแบ่งแบ่งกันใช้ไง
ใช่พี่
เออ
เออ
ตาทำเป็นบันไดอันเนี้ยต้องต่อสองก้อนพี่ไอ
เออแบ่งแบ่งกันใช้ไปก่อนไง
เออ
เฮ้ยมีการมีการช่วยกันก่อนครับเพื่อผ่านก่อนนะเพื่อผ่านก่อนเขาจะช่วยกันก่อนครับตอนนี้
ก้อนหนึ่งก็ต่อด้วยกันเหรอพี่ พี่ย่าขึ้นไปต่อก้อนที่สองให้หน่อยดิพี่ย่า
เออเออหนูจะได้ไปไงหนูจะได้ไปก่อนไง
ให้ให้พี่ย่าไปก่อนเลยคนที่มีแววผ่านตรงนี้
เฮ้ยพี่ไอ้ใจเย็นพี่ไอ้พี่ไอ้จมน้ำ
อ๋อเขาจะทำเป็นขั้นบันโอ้เขาจะทำเป็นขั้นบันไดสองขั้นครับก็คือจะวางบล็อกหนึ่งเพื่อกันไว้และอีกสองบล็อกเป็นขั้นที่สองนั่นเองอ่า
ใจเย็นพี่ เอ
เดี๋ยวหนูดัน้หนูดันตรงนี้ให้หนูดันตรงนี้ให้พี่
ย
โอ้ยไป
ย่าขึ้นเลย
เขาโคตรฉลาดเลยพี่เอ้ย
ทางฉลาดแล้ว พี่อาจะทำพังหรือไม่ครับพี่อาจะทำพังหรือไม่ยังไงยังไง
ความไม่อยากเล่นด่านนี้
เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้ว
พี่ยกดิพี่ พี่ยกดิ
ยกช่วยกันอ่ะยกช่วยกันอ่ะ
ไม่งั้นผมจะทิ้งน้ำแล้วนะ
เออ
ยากกว่าปีนก็ไอ้ยกอันนี้ขึ้นเลยแหละ
เฮ้ยได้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 ดัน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 
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเฮ้ย
เอ้ยแต่แต่ตอนกระโดด
ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะพี่ขึ้นขึ้นเลยพี่
ตอนกระโดดขึ้นไปมันจะไม่พังเหรอ
พี่ขึ้นเลยพี่กระโดดพี่เออ
พี่ย่าขึ้นไปดิพี่ย่า
มวลมันเบานะมวลมันเบานะกระโดดขึ้นไปจะพัง
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ต้องต้องมีคนดันต้องต้องมีคนดันไว้พี่
หรือเปล่า ต้องมีคนดันช่วยไหมเออ
หนูดันแล้วพี่หนูดันแล้ว
เออ
นะ
จับไว้จับไว้สายุเออจับไว้ดันเข้าไป
ไปพี่เต่าพี่ไปก่อนเลย
หนูดัน
เออเออนั่นแหละนั่นแหละเอาเอา
เออ
กูว่าแล้วมันเบามันเบาไม่หนัก
ไม่มันมันต้องขึ้นอันแรกก่อนแล้วค่อยขึ้นอีกอันนึง
ขึ้นอันแรกก็ได้ก่อนแล้วก็แบบค่อยๆปีนขึ้นไปอันที่สองแต่ว่าจะยากหน่อยใช้เวลาหน่อยยังไงครับตอนนี้คือเขาจะยังช่วยกันไหม
เออเนี่ยก็ได้แล้วเนี่ยพี่ย่าเออ ยกมือแล้วค่อยแปะขึ้น
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แปะเออประมาณนั้นแหละพี่เออพี่ทำนี้ไปเรื่อยพี่
เอาล่ะตอนนี้ดูเหมือนพี่อาจจะเป็นความหวังของทีมนะครับตอนนี้กลายเป็นทีมแล้วนะครับตอนนี้ ไม่ใช่เดียวแล้วครับตอนนี้กลายเป็นทีมแล้วขอแค่ผ่านได้เท่านั้นนะครับพวกเขาน่าจะพร้อมใจโดดน้ำกันทันทีนะครับสายุสายุหญิงแกร่งไงสายุ
เออนี่ไง
พี่สาวแห่ง
เหนื่อยว่ะพี
หนูกำลังฝึก
วงการไงพี่สาวแห่งวงการให้โชว์ให้น้องๆหนูๆดูไง
หนู่กำลัง
พี่พี่พี่อย่าลิ
ดูพี่ไว้นะน้อง
เอาอะ มือหลุดเลย ตอนนี้เขากำลังลองอยู่สองอย่างนะครับก็คือต่อบล็อกขึ้นไปแล้วจะปีนลูกศรแล้วก็ตอนนี้สายุกำลังจะขึ้นไปเรื่อยๆนะเรียกได้ว่าขึ้นไปแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่าสายุ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยสายุเอาเปล่าพี่พี่สายุเอาเปล่าพี่ทีละนิดสายุทีละนิดทีละนิด
จริง ทีละนิดทีละนิดเออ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  เฮ้ยเฮ้ยสายุไปเรื่อยๆจริง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจริง
ใช่พี่จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงข้างบนแล้วเอาเรื่องจัด
เฮ้ยมึงดูดิไปเรื่อยๆเอ้ยเอ้ยแต่ได้ได้
สวยสายุสวย ไปเลย
เฮ้ย
นะเมื่อกี้
สายุสู
เอาว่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 า
้ มันจะเพิ่มแรงเหวี่ยงไหมย่ามันเพิ่มแรงเหวี่ยง
เอาไปพี่ ไปพี่ไปไปพี่ไป
เพิ่มแรงเหวี่ยง
ผมชอบเจดีของพี่สองคนว่ะ
ฮึบ
ไปพี่ไปเออ
เพิ่มแรงเหวี่ยงย่า
พ่อพี่มีสูงจัดพี่สูงจัด
ไม่เอาเหมือนไม่เอาอะไรแล้วสองคนนี้ไม่เอาอะไรแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้วตอนนี้สายุมีโอกาสครับที่จะขึ้นไปได้ก่อนอ่ะสองตัวนี้นะครับเต่ากับหมานะ
สายุกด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 
เฮ้ย ไม่ต้อง
อุ้ย
เออเออ
บอกแล้วแบ็คไม่ต้องบอกเชื่อพี่ได้
ไม่บอกแล้วไม่บอกแล้วพี่ผมว่าปล่อยดีกว่าว่ะ
เออปล่อยเขามีสมาธิไป
เราเราทำอะไรพี่
ดินดูความสำเร็จไงย่าแล้วเราก็ไปเลือกตรงนู้นไว้น้อง
เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย
อุ้ย
เออ
ขออีกข้างหนึ่งแล้วไปได้เลยทีเนี้ย
สวยสายุ ใจเย็นนี่ใจเย็นใจเย็นก่อน
เอาล่ะตอนนี้สายุนะครับใกล้ที่จะผ่านแล้วนะครับตอนนี้เต่ากับหมานะครับ
ปล่อยมือซ้าย
มองอยู่
อุ้ยได้สา
เออขึ้นขึ้น
ขึ้นไปเลย
ยุขึ้นไป
ขึ้นเลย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 เออ
เออไป
วิ่งสวยย่าไปเนาะ
ดีดีดี
อย่างตึงอ่ะ
ไป
ปล่อยซ้าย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 ก่อนอ่าโอเค ถอยไป
สวยสวยย่า
อ้าวมา
เย
ไปสายุไปก่อนเลยสายุไปก่อนเขาเลยสายุไปก่อนเขาเลยตอนนี้เขาโดดน้ำแล้วเขาจะเขาจะว้ามาไปไปไปเอาล่ะตอนนี้สายุได้พา
เย
เรียบร้อย
เต่ากับห้มาแล้วผ่านมาแล้วนะครับ
แล้วต่อกับหมาคาบไปแดกดิอย่างเงี้ย
เออไปกันเลยย่าน้อง
ด่านต่อไปก็คือบันไดทาซานนะครับจะโหนไปหรือจะไต่ไปก็ได้เอาแล้วจังหวะนี้ครับสายุมาครึ่งทางครับสำหรับตรงบันไดนะแต่กับหมาตอนนี้ไม่มีทักษะอะไรเลยนะครับไม่มีเลยนะครับตอนนี้ล่วงรัวๆครับ
ดูถูกกันไปแล้วถึงเวลาจริงแล้วเนี่ย
ใครบอก ใครบอกว่ามีทักษะวะ
เออเดี๋ยวไปแล้ว
คือตอนนี้ครับยังไงครับยังไงโอ้ยนิดนึงสายุเวียงเวียงก่อนเออเวียงให้มันเร็วๆก่อนเออให้มือมันถึงให้มือมันถึงเออเออเออ
ย่าผมกูติดไม้กูขึ้นไม่ได้
พี่ยาแซงไปแล้วตอนนี้ เออสวยเอาละสายุถึงที่เดียวกันกับพี่ยาแล้วเหลือแค่อันสุดท้ายครับอันสุดท้ายเท่านั้นเอาพี่ยาไปแล้วพี่ยาไปแล้วยังไงยังไงสายุเกาะเอาเอาแขนขึ้นมาเอาแขนขึ้นมา แขนแข็งแข็งแข็งชูไว้ชูไว้หยิบหยิบหยิบไม่ได้ไม่ได้เอาไหมเอาไหมอ้าวสายุไปปล่อยผิดข้างเอาละสายุล่วงไปแล้วตอนนี้เหลือแค่พี่ยาครับที่จะปีนขึ้นไปนะครับ
มืออ่อน
ขึ้นไปแล้วครับพี่ยาครับโอ้โหจังหวะนี้เอาละตอนนี้พี่ไอ้นะครับก็ตามมาติดๆนะครับครึ่งทางโอ้ยเรียกเรียกว่าจะถึงอยู่แล้วนะครับพี่ไอเรียกว่าจะถึงแล้วตอนนี้เต่าจะตกน้ำหรือเต่าจะขึ้นบก
monster ไม่มีวันตาย
และพี่ยาตอนนี้กำลังปีนเสาครับอันนี้คือเสานะครับที่เขากำลังปีนไปเหลืออีกแค่สองถึงสามเสาเท่านั้นพี่ยาตอนนี้ยังไม่เข้าเส้นชัยครับโอ้โหล่วงไปยังมีโอกาสสายุยังมีโอกาส
<laughs>
ไม่แน่ไม่แน่สายุไม่แน่เออนี่สายุก่อนได้แล้วเว้ยเฮ้ยเหมือนเดิมสายุเวียงเวียงตัว เวียงตัว
พี่ยาหล่น
ก่อนกระซายุไอ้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 
พี่ยาอย่าโลกพี่ยาอย่าโลก
เออนั่นแหละปล่อยมือ
เออเอาวะ
เออ
จังหวะนี้ครับตอนนี้เอ้ยเอ้ยพี่ไอขึ้นได้พี่ไอขึ้นได้ยังไงตอนนี้พี่ไอขึ้นได้แล้วครับตอนนี้เอาละ
เออ
สุดยอดเลยพี่ใหญ่
อีกก่อเดียวสายุอีกก่อเดียวจังหวะนี้ไป
เอาเล ย
เออขึ้นขึ้นสายุขึ้นเออไป
เอาว่ะ
เออ
เอาละตอนนี้ หลังพี่ยาครับมีสายุกับพี่ไอแล้วมาดูว่าพี่ยานั้นจะตกหรือเปล่าหรือใครจะเข้าเส้นชัยได้ก่อนคนแรกเฮ้ยเฮ้ยสายุไวจัดสายุไวจัด
โอ้ยสายุไปไวมากเฮ้ยพี่ยาพี่ยาก็ตามหลังเราเราจะตามหลังพี่ยาพี่พี่
สายุไวมากสายุไวมากเอาละพี่ยาตอนนี้พยายามที่จะเกาะอันต่อไปครับก็คือตอนนี้เขาถึงที่เรียกว่า บานพับนะครับเขากำลังไปต่อครับ น่าจะถือว่าเข้าเส้นชัยนะครับถ้าผ่านอันนี้ไปได้นะครับขอแค่ไปยืนอยู่ได้โอเคผ่านนะครับเรียบร้อยนะครับเข้าคนแรกนะครับสายุจะปีนเสาเอานะครับตอนนี้
ไม่ใช่ปีนเสาไปข้างหน้า
กินได้เนี่ย
หรือจะปีนตรงนี้
เลยกำแพงเลยกำแพงเลยกำแพงเลย
เอาลองดูลองดู
ปีนตรงนี้เลย
ถ้าได้ก็ลองดูอ่ะโอเคสายุจะใช้การปีนกำแพงของเขาที่เขาถนัดที่สุดนะครับพี่ไอตอนนี้พี่ไอมาครึ่งทางแล้วพี่ไอมาครึ่งทางแล้วยังไง
มึงอย่ากระโดดก่อนดิวิ่งก่อนไหม
โอเค
พี่ไอมาครึ่งทางแล้วยังไงครับเหลืออีกแค่สองเสาเท่านั้นโอ้
ไอ สู้ๆนะ
เออ
ยล่วง
โอ้ย
เดียว
เลยไปนิดนึงเลยไปนิดนึงโอ้ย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 สายุสายุ
เฮ้ย
เราจะใช้วิธีนี้อีกแล้วเหรอ
ได้ได้ได้
นี่เสียนะ
ค่อยๆไปสายุค่อยๆไปได้ได้พี่ว่าได้พี่ว่าได้
ใกล้ถึง limit พี่ไอซ์แล้วไงพี่
<laughs> เอาละตอนนี้พี่ไอ้ครับมาถึงตรงนี้แล้วครับ
ขายแล้วก็เกาะเกาะให้ติดก่อนพี่เกาะให้ติดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อย
พี่ไอ้โคตรโหดเลย
เกาะติด
มือไปเลย
ล่างๆอ่ะไอ้ล่างๆอ่ะ
แล้วถ้าต่อติดบนเดี๋ยวค่อยปล่อยมือก็ได้พี่
เอ้ยสวยพี่เอาละตอนนี้พี่ไอครับ เหลืออีกแค่สองอันนี้ครับถึง
ปล่อยมือทีละข้าง
ปล่อยมืออันเดียวเพื่อน
บานพับแล้วครับตอนนี้แขนเออโผล่ไปเออ
คือ
สวยปล่อยปล่อยซ้าย
เออ ถ้าถ้าไม่ชัวร์ก็อันล่างก่อนอันล่างก่อนถ้าไม่ชัวร์
<laughs> จับขาจับขามาจับขาเข้าจับแขนเข้าไปเออช่วยช่วยช่วยไปช่วยไปดึงเข้าไป
ไอ้ ไอ้ย่าจับไอ้ย่าจับ
ปล่อย
ไปเลย
ปล่อย
ไปพี่
ไปเลยไป
ไป
ปล่อยพี่ปล่อย
เลยพี่ปล่อย
นะ
เลยปล่อยเลย
เลยพี่ปล่อยพี่ปล่อยพี่ปล่อยเลยพี่
ไปนะ
ปล่อยเลย
ไปเลยพี่
ไปนะ
ล่วงคู่อ่ะเอาล่ะตอนนี้พี่ไอเข้าได้รับเป็นอันดับสองนะครับ
เออ
และก็จะถือว่าซายุได้อันดับสามไปโดยอัตโนมัติครับก็จะเป็นพี่ยาครับสามคะแนนพี่ไอสองคะแนนและซายุหนึ่งคะแนนครับ
ไหนลูกบอลอยู่ไหนอะ
นู่นน่ะพี่ดูข้างบนเสาแต่ละเสาอะ
ดูมันไปปีนมาเว้ยคนเหี้ยเลย
โอ้ยแม่งก็ความสามารถเนาะกูยอมจริงว่ะ
มันไปปีนมาสุดจัดไอ้เหี้ย มึงว่างจัดๆเลยนะเว้ยจริง
ไม่มีใครเล่นกับแม่ง
ไม่มีอะไรทำอ่ะพี่
ๆขอภาพ flashback หน่อยขอคนตัดต่อขอภาพ flashback ตอนมันปีนขึ้นไปแบบ เพื่อเขียนถึงความตั้งใจน้องชายผมเอาไปสิบบาท
เฮ้ย
เดี๋ยวไปปีนมาอีกด้านหน้าถ้ามีนะไปปีนมาอีกนะโอเคปะ
โอ้โห
เอาละครับรอบนี้ครับเรากลับมาในราวที่สองครับยังเก็บคะแนนกันต่อนะครับผมแบ็คแล้วก็พี่ตังนะครับจะมาวิ่งกันต่อมาดูกันว่าใครจะเข้าอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองหรืออันดับที่สามและอันดับที่สี่อันดับที่ห้านะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับสามสองเฮ้ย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 กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
พี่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 ใจเย็นไว้ก่อน
สองหนึ่งไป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  เลือกประตูเลือกประตูให้ถูกเลือกประตูให้ถูกเลือกประตูไอ้แบ็คเลือกถูกเฉย ไอ้ยมีคนโดดข้าม
เอ้าเลือกประตูแล้วกูปีนข้ามไอ้เหี้ย กูนึกว่าปีนข้าม
ไม่พี่เลือกประตูให้ถูกเอ้ยแบ็คแบ็คอะไรอะไรไปน้องไปคนละที่น้องคนละลูกคนละลูก
ไม่ ฝั่งฝั่งนี้มันไปได้ไง
เออว่ามันมีแง่งขึ้นมานี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่
อะไรนะพี่
มีแง่ง
ได้ด
แล้วกัน
ไงพี่ของพี่มันมีแง่งไง
ิ กูไม่ยอมให้ไปหรอกว่ะ
นี่เอาอีกแล้วไม่ รอบนี้ให้
ว้ายอย่ามาจับ
เจ๊ให้เจ๊แจ้งเกิดเลยพี่
ขออนุญาตปีนเลย
ปีนขึ้นไป
ไม่มีใครต้องได้ไปทั้งนั้นเลย
ขอปีนหน่อย
กางเกงหลุดกางเกงหลุดกางเกงหลุด
<laughs>
เอ้ยขออนุญาต
ขอปีน
ไม่จะไปไหน
เลย
หน่อยวีวันนี้วะน้อง
เอ๊ะ
เอ้ย
เฮ้ยแบ็คเฮ้ยไม่มี save พี่ไม่มี save ด้วย
กูซวยละ
เฮ้ยแต่ผมไปได้แต่ผมพอไปได้ผมพอไปได้อยู่
เรียบร้อย
เฮ้ยบินได้แล้วเนี่ย
ต้องกลางพี่
ขออนุญาตไปเลยละกัน <laughs> เอาละนะครับผมจะต้องไปแล้วทำไมลูกกูมันพังไปอย่างงี้วะเฮ้ย เฮ้ยแบ็คแบ็คจริงเหรอน้องเอาว่ะ
เวียงเวียง
พี่มันยากมันยากอันนี้มันยาก
มันได้ทาซานไป
เฮ้ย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 แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
เออ
เอาไอ้แบ็คถึงเหรอ
<laughs>
เฮ้ยแบ็คถึงแล้ว
พี่เมื่อกี้ผมตกไปข้างล่างแล้วผมผ่านมานี่
เอ้ย แล้วกูล่วงมาเนี่ย
โอเคไปเอ้ยผมร่วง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 จริงผมร่วงจริงผมร่วงจริงอันนี้คืออะไรอะแบ็คคันโยกอะไรอะมันต้องเอาถังไปด้วยเหรอ
อะอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ เอาถังมาคว่ำคันโยกหรือ
ไม่รู้อะ
อะไรวะ
เปล่าให้มันแบบเปิดทางอะ
เออถังถังความคันโยกแน่ๆเลยพี่
เออช่วยกันน้องช่วยกันน้อง
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
อืมเราไปตรงกลางเลย
เหลี่ยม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 
ช่วยกันไง
เอาละครับเหมือนตรงนี้จะมีจุด save เยอะนะครับจริงๆคือมันไม่ได้มี checkpoint แบบเป็นส่วนตัวเนาะ
เออพี่เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
กูเหลี่ยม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 เฮ้ยโอ้ยข้างหน้าคือมันมันถึงเลยนี่หว่าเอางี้เอางี้เอาแบบไม่โกงกันใครทำได้ก็ไปก่อนแค่นั้นน่ะไม่โกงกันอะ
อ่าอ่าได้ได้ผมลูกกลางนะงั้นผมลูกกลางนะ
ทำใครทำมันอะ ได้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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตังเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วพี่
กูไปกูไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียกกันมาเลย ดึงไว้พี่ดึงไว้ดึงไว้พี่ดึงไว้ดึงไว้พี่ดึงไว้ ดึงไว้พี่ดึงไว้ เฮ้ยเข้าแบบเรียงกันเลยโอ้โหเรียบร้อยก็กลายเป็นว่าแบ็คนะครับอันดับหนึ่งนะครับรวมทั้งสองรอบนะครับตอนนี้พี่ตังนะครับจะมีสี่คะแนนผมจะมีสองและแบ็คนะครับจะมีหกคะแนนนะครับเอาละครับตอนนี้เป็นทีมที่สองนะครับทีมพี่ย่าพี่ไอซ์แล้วก็ซายุนะครับพี่ย่าเลขหนึ่งพี่ไอซ์เลขสองแล้วก็ซายุเลขสามเหมือนเดิมนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่งไปยังไงครับโอ้โหเลือกเป็นช่องแรกก่อนเลยครับตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไอไม่แน่พี่ไอไม่แน่เข้าได้แค่หัวตอนนี้เฮ้ยดันดันตูดดันตูดพี่ไอดิซายุเออดันตูดพี่ไอได้นี่นี่นี่ช่วยกันดันช่วยกันดันเนี่ยจับขาเขาจับขาแล้วก็ดันเข้าไป
ปึ๊บอุ้ย ไปอยู่ได้แล้วอันนึงอีกทีนึงปล่อยพี่เถอะ
โคตรเก่ง
ปล่อยพี่เถอะ
พี่พี่อย่าเพิ่งท้อพี่อย่าเพิ่งท้อ
เฮ้ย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 ได้แล้วนี่เฮ้ยพี่ไอได้แล้วพี่ไอได้แล้วไปเลยปล่อยมือซ้ายพี่เออ
สุดยอด
เ
ไป
สุดยอด
เอาละครับตอนนี้เต่าได้หลุดกรงไปได้แล้วครับตัวหนึ่งนะครับระวัง
อ
พี่แม่งโคตรความหวังของทีม
ดีๆนะครับเต่าตัวนี้อันตรายนะครับ เอาละพี่ไอ้นะไปก่อนเลยนะคนแรกนะ กลับไปที่ลูกของตัวเองครับแล้วพังไปเลยครับ ตอนนี้เขาเริ่มทุบกระจกเรียบร้อยแล้วครับมาดูอุบัติเหตุปลอมๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากต่อไปนี้ไปครับ <laughs> มาดูกันว่าอุบัติเหตุปลอมๆจะเกิดขึ้นไหม
พี่อะพี่ต้องชนะพี่ต้องได้ที่หนึ่ง
ขอบคุณมากน้อง
เอาแล้วตอนนี้เขาไปแล้วบอลนี้
พี่พี่ต้องได้พี่ต้องได้ที่หนึ่ง
พี่คือที่หนึ่ง
พี่ต้องได้ที่หนึ่ง
เฮ้ยมันผลักพี่
เอาละตอนนี้กลายเป็นว่าพี่ไอ save ให้แล้วนะครับแค่ตอนนี้จะมีใครนะไปได้แค่นั้นเองพี่อย่าพลาดอย่าพลาดเชียว
ย่า
อันสุดท้ายคือต้องเอาถังนะไปคว่ำนะแต่ว่าหมาตอนนี้หลุดกรงไปแล้วครับเรียบร้อยครับไม่ได้เอาไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยจะทันหรือเปล่าจะทันหรือเปล่า จะทันไหม
วิชาหมาบ้า
<laughs> เฮ้ยไปพี่ไปคนเดียวเลยไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปไปคนเดียวเลยทำได้เหมือนกันพี่ทำได้เหมือนกันแค่โยกแล้วก็วิ่งแค่โยกแล้วก็วิ่ง แค่โยกแล้วก็วิ่งแค่โยกแล้วก็วิ่งไม่มี save สายุไม่มี save สายุไม่มี save
โอ้เศร้าเลยว่ะพี่
โอ้ย save นี่หว่า save นี่หว่าเฮ้ย save นี่หว่า
อ้าว
เฮ้ย
เอา
เอาละพี่อาครับตอนนี้เข้าไปแล้วครับคนแรกนะครับและสายุจะเป็นคนที่สองหรือไม่ สายุจะเป็นคนที่สองหรือไม่พี่ไอจะมาทันหรือเปล่าจะตกหรือเปล่า
เย้
เย
สายุกลายเป็นค้นที่สองนะครับเรียบร้อยแต่พี่ไอ้นั้นถือว่าเป็นคนที่สามนะเพราะว่าตกลงไปแล้วมันมา save ตรงนี้เนาะแล้วนี้พี่อาเข้าที่หนึ่งไปนะครับก็ได้สามคะแนนสายุได้สองคะแนนครับและพี่ไอได้หนึ่งคะแนนครับรวมคะแนนทั้งหมดนะครับพี่ไอจะได้ไปสามคะแนนสายุได้ไปสามคะแนนเหมือนกันและพี่ย่าได้ไปหกคะแนนครับและก็จะมีคนที่คะแนนเท่ากันอยู่สองคนนะก็คือแบ็คกับพี่ย่านั่นเองซึ่งเขาจะได้ไปชิงกันในรอบต่อไปนะครับ
วันนี้คือวันตายของเจ้า
โอ้
แน่จริงก็เข้ามา
มาดิ
เรียกได้ว่านะครับพี่อาหรือว่าแบ็คเนี่ยกลายเป็นตัวแทนของทั้งสองฝั่งนะครับเป็นตัวแทนฝั่งของทีมพี่ไอซ์แล้วก็สายุส่วนแบ็คนี่เป็นตัวแทนฝั่งของผมกับพี่ตังนะครับมาดูว่าสามในสองนะครับใครจะได้ชิงรางวัล หนึ่งพัน บาทไปนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่งเริ่มได้ครับ
<laughs>
เปิดฉากโดยการเอาดาบมาจิ้มตัวเอง
เอาดาบสีแดงเลยย่า
พี่แบ็คมันยังไม่ถึงดาบเลยตอนนี้
กูจะหยิบดาบยังไงดีวะเนี่ย
ระวังแทงตัวเองนะระวังแทงตัวเองนะแต่ไม่นับไม่นับ เฮ้ยพี่เอาสองอันเลยว่ะ
เฮ้ยสองดาบ
เอ้ย
โกงนะจังหวะนี้ยังไง
เอ้ย เฮ้ย
สาม
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ย่า
ยังไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไง จังหวะนี้ครับดูเชิงกันก่อนครับจังหวะนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงเอ้ยยังไงยังไง
นี่อันนี้อันนี้เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาละครับตอนนี้แบ็คครับเริ่มตั้งหลักครับถอยออกมาครับถอยค่อยๆถอยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สามดาบอะโทโลอะ
เฮ้ยเขาอยู่ที่ที่สูงกว่าแบ็คเขาอยู่ที่ที่สูงกว่า
อืมมันจบแล้วข้าอยู่สูงกว่า
เออปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขา
มันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว
จบแล้ว
ไหวเฮ้ย
ยังไงเหมือนเขาจะไม่หวั่นเขาจะไม่อะไรเลยแบบชิลมากกับแบ็คตอนนี้มีมึงตอนคนเดียวตอนนี้มีมึงคนเดียวเลย
อ้า ใจเย็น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 เฮ้ย
เออ
เอ้ย
เฮ้ยพี่มาแล้ว
เอ้ย
ดาบลนดาบลน
เอ้
ใจเย็น
มึง
ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หาโอกาสเอาเองมึงหาโอกาสหาเอาเองมึงหาดาวเองน้องให้ทันให้ทันให้ไวให้ไวจุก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 
ไม่ไม่ นึกว่า แม่งเอ้ย นึกว่าดาบหล่นแล้วอันนี้มันจะอันนี้แบบพี่ยาจะเหยียบเว้ย
เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย
อ่า
เอ้
ไม่ได้
ย
รอบ
รู้สึกจะ
ไม่ได้
แรกครับเป็นแบ็คที่ไม่รอดนะครับพี่ย่าได้ไปหนึ่งแต้มครับตอนนี้เอาว่ะตอนนี้แบ็คได้อาวุธใหม่มาครับเป็นกระบองนะ
ทำแผนซะหน่อย
มีกระบองด้วยเหรอ
ครับ เรียกได้ว่ามีสองทางครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาเริ่มแล้วนะพี่เขาเริ่มแล้วนะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอาละครับถือว่าพี่ย่านะครับ ได้รับรางวัลหนึ่งพันบาทไปนะครับขอนัวด้วยหน่อยดีขอนัวหน่อยดี
อืม
ไม่ใครได้เล่นทั้งนั้นเฮ้ยไปไป
ว้าเหี้ย
ไป ไป โอ้ยได้
พี่ตังหยิบไม่ทันพี่ตังหยิบไม่ทันเอาเลยสายุแซงเลยจิ้มเลยจิ้มเลยฟันฟันฟัน
อ้าอายุ
ถอยมาเดี๋ยวผมจัดการให้
อายุ
ผมคือนักฆ่า
เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ไปเจอใหม่คลิปหน้าครับ